สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของมาสเตอร์นะครับ วันนี้ครับจะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่ง NISSAN X-TRAIL สองจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเบนซินล้วนนะครับ ไม่ใช่ไฮบริด เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆคันก่อนเลยนะครับ มาดูกระจังหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉม Minor Change นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวยเลยนะครับ พร้อมใช้เลยนะฮะ ก็จะเป็นตัวขับสี่นะครับ ตัวนี้ โฟร์ wheel drive นะครับ ไปดูที่ด้านหลังก่อน เป็นเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ เบาะเนี่ยจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ สำหรับเพราะว่าถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยมันสามารถมันจะนั่งได้แค่ห้าที่นั่งนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเบนซินล้วนก็จะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ มาดูเรื่องของ รอยด้านข้างนะครับนี่ฮะ เป็นตะเข็บเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่รถไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุมานะครับ นะครับ ใช้น้ำเดิมๆหมดเลยนะครับ ผมพาไปดูตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นะครับความสะอาดของห้องเครื่องครับก็ใหม่มากเลยนะครับ ดู ตะเข็บด้านข้างนะครับ แก้มเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีรอยถอดนะครับ นะครับเป็นฝากระโปรงเดิมทั้งหมดเลย นะครับ ตัวคานหน้านะครับ ก็เป็นคานเดิมนะครับ นะฮะให้ดู ด้านในคานนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้นะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับฝาหน้าไม่มีรอยถอดนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันครับ ตัวกุญแจนะฮะก็จะเป็น keyless นะครับ ก็จะเป็นสามารถเปิดจากตัว นี้ได้เลยนะครับ จะดูแผงข้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวพับกระจกนะครับ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ พวงมาลัยนะครับ มี cruise control นะครับ แล้วก็ระบบ เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ภายในนะครับ เบาะหนังนะครับ ใหม่ทั้งหมดเลย เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับปรับไฟฟ้า แผงสวิตช์ควบคุมนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นตัวโหมดเรื่องของขับเคลื่อนสี่ล้อและขับสองล้อนะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วมี Navigator นะครับ ภายใน มี Kevlar นะครับ ตัวเบาะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสรุปราคาให้ครับ ครับผมก็ถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปให้ทีนะครับ สำหรับ NISSAN X-TRAIL สองจุด ศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive นะครับ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบนซินล้วน เจ็ด ที่นั่งนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ คันสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยและเดิมครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคันไหนก็ เม้นต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบพระคุณครับ